โอ้โห จัดมาหนักเลยทีเดียวครับสำหรับฝน ถล่มสุรินทร์อีกแล้ว ด้านล่างเราเป็นยังไงเรียบร้อยดีครับ โอ้ย เสร็จเลยครับ เดี๋ยวครับน้ำ ด้านล่าง เรียกว่าเจอฝนถล่มทลายเลยครับพี่น้องครับ ของยังไม่ได้ขายเลยครับ ด้านล่าง โอ้ยับ นี่คือเป็น อุทกภัย ในช่วง หน้าฝนครับ บนร้านมันก็ลงผักสดครับผม เจอฝนถล่ม
อ๋อแล้วเราพูดว่าอะไรนะที่บอกว่าอะไรอยู่ใต้ดินเรื่องจริงๆที่เขาเลยอ่ะเคยมาอยู่แล้วก็ไม่
นี่ครับ
เขาเป็นเรื่องเป็นว่าไง
แย่เลยครับพี่น้องครับ กับ คนทำงานนะครับ ถ้าเจอฝนทุกวันแบบนี้นะคงไม่ไหวแน่นอนครับ
ข้าวปลาทอดแล้วก็ ไข่ปลาไข่เจียวเฮ้ยอยากกินนั่น ที่บ้าน เอาของใหญ่ ของใหญ่ของแดง อ๋อเอาของแขกเหรอ ไม่เอาของแขกเหรอ
นี่ครับก็ต้องฝึกความอดทนไปด้วยครับสำหรับ การทำงานตากฝนนะครับ ลุงของใคร มาถามเขาว่าเขาอยู่ไหน อันนั้นของใคร
ของพี่แกยังไม่เอาอย่าง
ของใครนะ
ส่วนกับถุงอย่าง เอาดอกอะไร
120ระวังรถนะครับระวังรถนะ นี่ฮะเห็นไหมครับ บรรยากาศก็ ทุลักทุเลครับในเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ครับผม ครับต้องเร่งเอาของขึ้นครับ ไล่ยาวไปก่อนไล่ยาวไปก่อน โอ้โหด้านล่างครับน้ำท่วมแน่นอนครับ บนร้านก็ชุลมุนนิดหน่อยครับในช่วงฝนตกก็ไม่นิดหน่อยนะครับเยอะเลยละทีเดียวครับ ด้านล่างครับแย่ครับผมนะครับเจอฝนแบบนี้นะครับด้านบนก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งกับฝนตกนั่นเองนะครับ เนี่ยเขาเขียนไว้แล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรไว้กรอกอะเย็ดตกกระน้องก็เลยตื้อเหรอ เออ ฝนถล่มมาเรียบร้อยเลยฮะ
ให้ฝนหยุดหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เองพี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ถึงเพื่อนๆที่ลุยงานครับช่วงนี้ฝนตกก็ให้สู้ๆกันไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ